พุทธติเทวีเป่าเสด็จตามพระเจ้า พี่ จรลีสู่ทองพระรองราชพัสถาน เมื่อนี้แขกต่างบ้านราชทูตสากลชนนิกรรอรับพระเสด็จลงเยี่ยม ทหารเตรียมประคองกองกองเสน่ห์แต่เป่าสมกับเป็นเจ้าฝ่ายุรญาตบาดมาคา องค์สมเด็จเจ้าฟ้าเสด็จสู่พระลงหลวงเสด็จควงมาเคสีคู่บารมีไทย พระไทยบานสำลันลวนม้วนนี้ก่อนกะซ้อม ซื้อ ราชทูตเมืองอื่นรอเสด็จอยู่ที่ พระรอง